สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ วันนี้ครับ วันนี้เอาจังๆเลยครับไหนๆกันไหนๆดอก เรียนทั้งเจ้าภาพเรียนทั้งหลานเรียนทั้งพี่น้องเลยครับวันนี้เอาเบิดเลยครับวันนี้สัมผัสเพิ่นครับขอสัมผัสเพิ่นเมื่อกี้ผมไปบังคับมาแล้วครับเพิ่งบังบังคับเพิ่นมา นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าน้องผู้การเจออีกแล้วครับ สวัสดีเอ่อ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไร
น้องจีนค่ะ
คุณน้องจิน ผู้การอันนี้คือใคร
<laughs> พี่สาวค่ะ
พี่สาวหรือเปล่าดีๆขึ้นเหยียบผมว่าจีนกัน เอาตรงๆคือคุณคุณแม่ใช่ไหม
เป็นใคร ใช่ค่ะ เป็นแม่
ป้าดคุณแม่ยังสาวเขาบอกว่าเป็นพี่น้องกันในเสื้อไหน นี่ครับพี่น้อง
ลูกสาวใหญ่กว่าแล้วจ้ะ
แม่นแม่อันนี้เถียงอยู่อันเจ้าให้ลูกสาวจะกินอย่างคือตัวใหญ่เนี่ย
อยากกินหยังล่ะลูกกินปลาแดกบ่ลูก
รถสังกะสีกันมาแล้วครับล่าสุด
เออฟังใจสุดว่าแหละ
นี่ครับพี่น้อง อันสวัสดีครับน้องจินเนาะอันนี้คือน้องจินเป็นอะไรครับเนี่ยทำไมบอกตึงมาสัมภาษณ์น้องจินเป็นอะไรครับ
จ้า อ๋อหนูเป็น
มี
หลานเจ้าภาพจ้า
ร้าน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 จีนแดงหรือร้านแท้ครับเนี่ย
หลานแท้เลยจ้าหลานแท้ๆเลย
แท้ๆเลย คือพูด
หลานกกจ้าหลานกก
โอ้ร้านโกกเนาะ
ลาจ้าหลาน
พูดง่ายคือลูกพี่ลูกน้องเนาะ
จ้า
อืมร้านแท้ๆเลยจริงเหรอ
หลานกกของเพิ่น
แสดงว่านี่ร้านเทียมอ่ะเนี่ยพูดเนี่ย
อันนี้เหลน
โอ้เอ้าแล้วเหรียญเตี่ย
อันนี้หลานอันนี้เหลน
ปา
ต่อได้เหลนอันนี้ได้เป็นสักเหลนเหรอ
ด มีแต่ครูเวินๆอยู่ครับ
เหลนกกอันนี้เหลนกกเอ้ยเหลนกกปะ
อืม
แม่เหลนเหลนเหลนกกเพราะว่าหนูหนูหนูหลานกก
ผู้ว่าเป็นยังผมจังจังสัมผัสแม่กับลูกนะพอน้องผู้กันน่าสนใจได้ข่าวว่าน้องผู้กันมีติ๊กตรง TikTok ได้เหรอ รวมเป็นคนดัง
แม่นค่ะ
ในระดับหนึ่ง อาจารย์อาจารย์นำเสนอมากเลยนะเขาบอกว่าเป็นนางเอกของละครสั้นเหรอ ได้ตั้งเหรียญเงินเลยเหรอ
ใช่ ค่ะ
อาดธรรมดาลองเพลงเป็นไวล่ะเอาถามตรง
ไม่ค่ะ หูโคตรเพี้ยน
ๆขนาดเดินหนูยังเพี้ยนเลยลูก <laughs> ให้คุณแม่สอนหน่อยสิน่าสนใจหน่วยก้านได้นะหัดซ้อมไว้ไม่แน่นะวันข้างหน้า อาจจะเป็นอ่ะผู้กันเพชรบ้านแพงก็ได้ใครจะไปรู้
อื
เอออาจจะเป็นแม่จีนอาจจะขับรถตามก็ได้ป่ะเนี่ยเอาวันนี้ผมเข้าเรื่องกันเนาะ
ม
อ่า แม่จินเนี่ย หูจักสาวหน่อยเอาตรงๆนะครั้งแรกยังไงครับบอกให้ฟังหน่อยจักหน่อย
จ้ะ ฮู้จักสังเนาะฮู้จักอ่าวงสาวน้อยนี่จากอ่าน้าจ้ะน้าผู้เป็นเจ้าภาพมื้อนี้ล่ะ
เออ น้าคือใครครับ
น้าต๋อง
น้าตองนะเอา
ค่ะน้าต๋อง
เอา เสียตองเขาเนี่ยเป็นคนแนะนำเจ้าเดี๋ยวให้เจ้าเบิ้งเดี๋ยวหรือว่ายังไง
ก็ แม่นคือหนูจะไปมาหาสู่กับอ่าเจ้าภาพนี่กับน้านี่ตลอดคือเป็นหลาน
ครับ ครับครับผมอื ม
หลานรักที่ว่าอยู่กรุงเพิ่นสิอยู่กรุงเทพนำหนูแม่นบ่
ครับผม
เวลาวันหยุดหนูก็สิไปหาเพิ่น
อืม
ก็รู้จักที่ว่าเพิ่นไปไปปึ๊บเพิ่นสิเปิดแต่สาวน้อย
<laughs>
กาง home theater เปิดเครื่องเสียงแล้วเพิ่น
ใส่เครื่องเสียงเลยที
เพิ่นเป็นคนมักเครื่องเสียงเป็นแข่งเสียงอยู่แล้วอะนะ
ครับผม
แล้วก็เว้าไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะ เดี๋ยวอั่น
ช่วงโควิดบ่
แม่ช่วงโควิดเพิ่นว่าเพิ่นสิจ้าง
ครับผม ครับ
สิจ้างมาอยู่เพิ่นว่า
อืม
แล้วมื้อนี้ก็เป็น ฝันเป็นจริงแล้ว
โอ้ใช้คำว่าฝันเป็นจริงเลยติ
จ้างอีหลี แม่น ความภูมิใจของเราเลย
แม่นเนาะ
แม่น เลามักแรง
ทั้งแม่เจ้าภาพตอนนั้นแฮ่งมักเลาว่ะ
แม่น
บัดนี้ผมถามแหน่บัดนี้เราเรามักเปิดใส่เครื่องเสียงใส่ home theater อยู่กรุงเทพแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แต่แนวใดต่อบัดนี้เจ้าคือได้มาเบิ่งอีหลีหรอบัดนี้
อ่า จากเพิ่นแล้วก็
ถามเพิ่นบ่ได้ถามเพิ่นบ่เจ้าคือมักแท้เคยได้ถามน้าบ่
เออ เลามักด้วยว่าความแปลกใหม่ ความ อ่า แหวกแนว
โอ้บอกไงคือหมอลำมีหลายคณะแต่คือมันจะแหวกออกมาอีกแหวกเนี่ยอีกอีกแบบหนึ่งแขนงหนึ่ง
ความ ใช่เป็นเป็นใช่ค่ะ เป็นเหมือนยุคใหม่เขาชอบด้วยความที่
อื ม
อ่า เขา เรียกว่าอะไร รัก อ่า ตั้งแต่ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งมาเนาะ
ต่อออกก่อนที่หลาอุ๋งอิ๋งมาอีก
แม่น พออุ๋งอิ๋งมานี่แฮ่งแต่มักแรง <chuckles> บัดนี้
<chuckles> เคยเคยหลอยเบิ่งว่าเราเบิ่งคุมื้อเลยบ่
เบิ่งซุมื้อ เพิ่นเบิ่งฮอดเช้า เพิ่นมีไลฟ์สดเพิ่นก็เบิ่ง
ซื้อกลุ่มปิดน่ะ
แม่น กลุ่มปิดเพิ่นก็ซื้อแม่นจ้ะ
เท่าไหร่ก็ซื้อป๊า ด
หนูไปยามใด
เห็นตลอด
เห็นตลอด
สาวน้อยนี่
แม่น มาเบิ่ง มาเบิ่ง
<chuckles>
มาเบิ่ง แบบเสาร์อาทิตย์จั่งซี้หนูก็สิไปหาเพิ่นจั่งซี้
ครับ
เพิ่นก็สิเปิด
อื ม
นั่งหลับปานใดก็นั่งไปนั่นล่ะ
<chuckles>
นั่งเบิ่งแล้วก็ อั่น ตื่นมาก็เบิ่งอีก เอ้า อุ๋งอิ๋งสิออกแล้วนี่พะนะ พอหนู
เรารู้เรารู้เวลาเลยบ่
แม่น พอหนูสิกลับนี่ เที่ยงคืนบ่
เออ ครับ
ประมาณเที่ยงคืนน้องอุ๋งอิ๋งสิออกมา ปะ ห้า ห้าทุ่มกว่าหรือเที่ยงคืนประมาณนี้นะ
อืม โอ้โฮเวลาช่วงห้าทุ่มครึ่งประมาณห้าทุ่มก็ก็เกือบเที่ยงคืนเนาะอะ
แม่น เพิ่นสิรู้เวลาแม่นจ้ะ
เราเกิดมาเลยบ่เกิดมาเบิ่งติ
แม่น เบิ่งเป็นหมู่กันก่อนเพิ่นว่าจั่งซั้น
เออ ครับผม
มักแรง หนูก็
แนวใดบัดนี้
หนู
หลังจากเบิ่งดู๋หลายเบิ่งนำเพิ่นดู๋หลายเป็นจั่งใดบัดนี้
มัก เริ่มมัก คือว่าหนูบ่ได้นี่เดะ
ครับ
พอเบิ่งคณะอื่นหรือว่าคณะใด
ก็บ่ได้ก็บ่ได้เปรียบเทียบไม่ได้เปรียบเทียบ
บ่ได้บ่ได้เปรียบเทียบบ่ได้หยังจ้ะ
ครับผม
แต่คือแบบ อืม ด้วยความหนูมักหมอลำอยู่แล้วหนูไป
ครับ
หนูไปเนี่ย
โอ้สายหมอตัวนี้
ไปอยู่กรุงเทพหนูสิอยู่แถว อ่า บางพลี
ใช่ครับบางพลีบ่พระประแดงเนาะแถวนั้นบ่บางพลี
หนูไปไทยประกัน ตลาดสมาพร
โอ้แสดงว่าไปมาเบิดแล้วตัวเนี่ย
ลาดหวายแม่นจ้ะ
ป๊าด
ตลาดสังกะสีแถวนั้นหนูไป
ของแท้อีหลี
สายหน้าร้าน
แนวใดครับ เคยไปเบิ่งครั้งแรกแล้วบ่เคยเคยเบิ่งแล้วสดๆแล้วบ่ครับ
จ้ะ เคยเบิ่งแล้ว
ที่ไหนครับครั้งแรกเคยดู
อ่าครั้งแรกที่หนูดู หนูดูอยู่ไอ้ ปีที่แล้ว
โอ้บ่แม่นบ่แม่นฉากนี้บ่แม่นบ่ฉากเก่าเนาะตอนนั้นเนาะ
เป็นฉากเก่านั้นเป็นเงาะป่า เป็น เอ๊ย เป็นเงาะอันนี้อยู่ นางรจนาน่ะนะ
ป๊าดพี่น้องของแท้อีหลีตัวนี้ลำสังทองเงาะป่าตัวนี้
หนูเบิ่งนี่ล่ะ ปีใหม่นี่ล่ะ
ครับ
ไปเบิ่งอยู่บ้าน หนูจำบ่ได้ว่าครั้งแรกหรือเปล่า แต่ว่าที่หนูจำได้รอบอันเนี้ย
ครับ
ไปเบิ่งอยู่ไอ้บุรีรัมย์
เป็นจั่งใด
ม่วน
เว้าให้ฟังดูจักหน่อย
หนูน่ะ หนูสไตล์ผู้สาวหน้าร้าน
ครับ บู๊ย
หนูฟ้อน <chuckles> หนูฟ้อนตอนโชว์ <chuckles> แต่ว่าต่อกลอนนี่ ต่อกลอน
เต้ยบ่เต้ยม่วนบ่เต้ยถูกใจบ่บึ้มๆๆบ่
เต้ยถูกใจจ้ะ
อืมบัดนี้อ่าผมขอถามเขาจักหน่อยอีหล่าเบิ่งเบิ่งอีหล่าได้เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งครั้งแรกเป็นยังไงอะถามความรู้สึกบ่มีการอวยบ่มีหยังให้เว้าตามความรู้สึกของเจ้าครับ
ถ้าหนูเห็นใกล้ชิดอะ หนูสิเห็นอยู่
ได้ใกล้เลยแม่นบ่
อ่า ตลาดลาดหวาย
ครับ
เอ่อ เอ๊ย วัด ตลาดรวยทรัพย์
แมน
ไปล่าสุดนี่ที่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งนี่แล้วก็ได้จับมือนำ
ครับ ครับที่เห็นครั้งแรกได้จับมือด้วย เอาบอกความรู้สึกผมฟังอย่างหน่อยนิดนึง
แม่นจ้ะ เอ่อ
ก็ได้อะ
น้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนที่น่ารัก
ครับผม
แล้วก็ เอ่อ ด้วยความที่เขาเพิ่งจะมาเข้าวงการได้แค่ สิบเอ็ด เดือน
โอ้ยหูใจของไม่ไล่
เดือนกุมภา
ของแท้
แล้วก็ได้ไปเปิด เอ่อ เปิดสนามแรกนี่ ไอ้ เปิดเวทีแรกเนี่ย อยู่พระประแดง
เอ่อ
ครั้งแรกแม่นบ่
ปู่เจ้าสมิงพราย
ใช่ค่ะ
ผมกับไทยน้องคนแรกกับเธอแรกก็อยู่หันแหล้ว
แม่นแม่น ครั้งแรกจะอยู่นั่น
ป้าของแท้ดีครับขนาดว่าติดตามแบบบอลน่ะนั่นนี่
<chuckles>
อ่านยังไงต่อครับอันนี้
ตั้งแต่นั้นติด ตั้งแต่นั้นขึ้นมารู้สึกแบบน้องเขาเป็นคนบ้านบ้าน
ครับ
เหมือนบ้านเรานะที่มองคือแบบว่าน้องเขาบ่ได้หยิ่ง
อืม ครับ
น้องเป็นคนที่แบบอยู่ง่ายกินง่าย แล้วเดี๋ยวนี้แบบเหมือนเป็นเด็กที่อยู่กับบ้านเรา
ครับ
เฮ็ดให้เจ้าของ
ครับ
เป็นซุมื้อขึ้นมาได้นะภายในแค่จากกุมภาจน
โอ้ อัพอัพตัวเองขึ้นมาหลายด้วยฝีฝีมือ
ใช่ ใช่ด้วยความสามารถด้วยความสามารถของตัวเองอะค่ะ
เนาะด้วยฝีมือจริงๆด้วยความสามารถจริงๆโอ้
จ้ะ
จากอันอยู่ใต้เวทีคนละคนเป็นเด็กหน่อยนะ
แม่นจ้ะ เป็นเด็กน้อย แต่ง
ครับ
ตอนบ่แต่งตัวนี่ก็คือ
คนละคนเลย
เด็กน้อยธรรมดาบ้านเรานี่แหละเนาะ
ครับผม พอขึ้นเวทีคนละคนนะ
พอขึ้นเวเวทีนี่สวยงาม เบิ่งแบบออรา น้องเบิ่งน่ารักแหม
อันนี้เว้าจากใจเนาะครับบ่ได้บ่ได้บ่ได้เหยียบหัวบ่ตีนกันเดะนี่
แม่นแม่นแม่นจ้ะ บ่บ่บ่จ้ะ คันเบิ่งได้พื้นเพบ้านเราคือเด็กน้อย
<chuckles>
ม. ห้า ม. หก
ครับผม
ปกติ
ครับผม
เด็กน้อยมัธยมคือจั่งลูกสาวหนูนี่ล่ะ
อ่ะสรุปแล้วจะให้จะให้จะสอนลูกสาวซ้อมเพลงบ้างป่ะเนี่ยให้หัดร้องบ้างนะ
ร้องบ่ลูก
หน่วยการได้ได้
ได้บ่
<chuckles> แล้วแต่เพิ่นมักเนาะแล้วแต่เพิ่นมักเอา
เขินเขิน จ้ะแล้วแต่คนมัก
บัดนี้พอได้สัมผัสมือสัมผัสหยังแล้วได้เบิ่งแล้วเนาะก็
จ้ะ
รู้สึกว่าชื่นชอบแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ ชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋ง รู้สึก
ก็ตามเบิ่งในคลิปในหยังบ่
แม่นจ้ะ ติดตามเบิ่งในคลิป
เออเว้าเป็นตาดีใจแท้
<chuckles>
เจ้าฝากข้อยฝากกดติดตามเบิ่งสาวน้อยนะเด้อสาวน้อยลำเพลิน
ได้จ้ะ
Official
อือ
แล้วก็อันอันแล้วก็ของบ่าวตุ้ยนำช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ชื่อครับ
อ๋อ บ่าว บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official
ผมเคยถ่ายผู้ผมถ่ายเพิ่นเทิงฮ้านนะครับผู้นี้ล่ะที่ถ่ายเพิ่นเทิงฮ้านเลย
อืม จ้ะ
ฝากเบิ่งฝากเป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยให้นำบัดนี้หลังจากนั้นมาเนาะเจ้าได้เบิ่งครั้งแรกเนาะ
จ้ะ
ได้มีครั้งสองครั้งสามบ่
หนูเบิ่งอยู่แต่ว่าไอ้รอบล่าสุดนี่ที่หนูเบิ่งที่ว่าได้จับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ช่วงประมาณกลาง กลาง
บุรีรัมย์บ่
อยู่บุรีรัมย์นั่นต้นไอ้บุรีรัมย์น้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันได้ขึ้น
อ๋อปีก่อนเนาะก่อนอีหล่าสิมาเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น เพราะอีหล่าว่ากุมภาหนูก็มาจับมือช่วง
ครับผม
อ่า กลางปีนี่ล่ะที่เพิ่นไปตลาดรวยทรัพย์
เออ แสดงว่ามื้อนี้เอามื้อนี้จังๆเลยมื้อนี้เนาะถือว่าในฐานะเจ้าภาพเลยเอา
มื้อนี้ได้จับ จ้ะ
เจ้าภาพเนาะกันมื้อนี้เจ้าสิได้เห็นแบบบุกหลังฮ้านเลยเพราะว่าเจ้าต้องก่อนขึ้นเวทีต้องไปเจออยู่แล้วนี่มื้อนี้แหละ
จ้ะ
เคยเคยเคยฝันบ่ว่าสิได้วันหนึ่งอะหรือว่าเพิ่นบอกไว้อยู่แล้วบ่น้าบอกไว้อยู่แล้วบ่ว่าเพิ่นต้องเอาสาวน้อยเพิ่นว่าสิจ้างสาวน้อยจั่งใดกะ
จั่งใดก็สาวน้อย เลาเป็นคนที่บ่เปลี่ยนใจอิหยังง่ายง่าย
แม่นบ่
เลามักเดียวใจเดียว
ป๊าด
เลาว่าสิเอานี่คือเลาต้องเอา
<chuckles>
เลาสิเอาให้ได้
เลาว่าเลาจ้างแต่ปีกายเดะก่อนอีหล่าสิมาเดะ
แม่นเพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นเว้า
เลาก็บ่ได้รู้ซ้ำ
เพิ่น ช่วงที่นั่นก็อยู่นำกันล่ะ
ครับโอ
แม่น
้
ก็คือไอ้แต่กี้ก็คุยงานนำกันล่ะคุยกันจนว่าสิเป็นแฟนเป็นแบบนั้นแบบนี้จั่งซี้นะ
ครับผม
แบบอยู่นำน้าเพิ่นคนนี้ตลอดอะจ้ะ
อืม อ่ะก็ถือว่าแบบเจ้าก็ภูมิใจในมักอีหล่าในตัวในความเป็นบ้านๆของเพิ่นแม่นบ่บ่ได้แบบประมาณแบบว่าเย่อหยิ่งอิหยังเบิ่งเบิ่งทรงแล้วบ่เบิ่งแล้ว
แม่นความ แม่นจ้ะ
อื
ความเป็นบ้านบ้านเด็กน้อยบ้านเราร้องเพลงแบบ
ม
เขาความสามารถของน้องเขา
อืม
แล้วก็ด้วยความที่
สุดยอด ครับผม
เอ่อ เขาเอิ้นหยัง ดันตัวเอง
ครับ
ดันความสามารถตัวเอง
ความสามารถล้วนๆไม่มีเส้นสาย
ใช่ไม่มีเส้นสายไม่มี
แล้วบัดนี้ ภาพรวมของวงนะครับบัดนี้อะบ่เฉพาะอีหล่าภาพรวมของวงสาวน้อยเราอะในความรู้สึกของเจ้าที่เจ้าเบิ่งเนี่ยเจ้าว่าเป็นประมาณใด
ถ้าหนูดูตอนเนี้ยคือ ทั่วประเทศไทยรู้จักสาวน้อยหมด
ครับ
แม้กระทั่งภาคกลาง
ครับผม
จาก อ่า จากใจหนูนะ
ครับ
คนภาคกลางบางคนสิบ่รู้จัก
แม่น
ถามว่าสาวน้อยบ่ สาวน้อยอะไรเหรอ เดี๋ยวนี้มาถามหนู อ๋อ เห็นแล้ว ไปออกไปออกอะไรนะ
<laughs>
ออกรายการนี่คือ
เนี่ยอันหมอลำ idol โน่นแหน่อันช่องนั้นช่องนี้แหน่
ใช่ จากที่แบบว่าเขาไม่รู้จักเขาก็มาถาม
ครับผม
เออ นี่แหละ นี่แหละ นี่คณะนี่แหละที่หนูไปเบิ่งมาจั่งซี้
อื
หนูมักจั่งซี้นะ
ม
แม่น
ว่าไงผู้กันเพชรบ้านแพง
เขารู้จักกันหมดทั่ว
<chuckles> ครับผม
ทั่วประเทศแล้ว อืมด้วยความที่รักนี่แหละ
อืม
มีคนรักมีคน
เนาะ โอ้เว้าเป็นตาดีใจแท้
เว้าปากต่อปาก
ครับ
แม่นบ่ โอ้ อันนั้นจากหม้องนั้นหม้องนี้มา
ครับค่อยเว้าเป็นตาดีใจอีหลีเดะอันจากกันโซนบุรีรัมย์เนี่ยส่วนหนึ่งแต่ก่อนแต่ก่อนแต่กี้ตอนผมอยู่มาเนาะบ่ค่อยมีไหนมาบุรีรัมย์หลังๆมานี่โอ้โฮอยาก
ม่วนจั่งซี้นะ จ้ะ อืม จ้ะ บุรีรัมย์หลาย
มามาเยอะนะครับแต่
แม่นจ้ะ
มันไม่ได้คิวไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เต็มมากเลยแต่รู้สึกว่าบุรีรัมย์หลายแรงแล้วพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี บุรีรัมย์หลายหลายอีหลีครับ
จ้ะ อืม
ทุกที่สิงห์บุรีก็มีอั่นนครสวรรค์ก็มีเพชรบูรณ์ก็มีหลาย
จ้ะ จ้ะ
นี่ครับพี่น้อง
สวัสดี
อ่ะบัดนี้มีหยังสั่งความบ่ฝากฝากแบบมันมันสำหรับว่าสุว่าอุ๋งอันอีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นหลานเจ้าเป็นน้องเจ้าเพิ่นดังแล้วบัดนี้จะมีหยังสิฝากบอกเพิ่นบ่จักหน่อยก็ได้
อา
ประมาณแบบฝากบอกไว้เพิ่นนั่นโน่นนี่นั่นนะประมาณไหนอะสำหรับเจ้าในความรู้สึก
เอ่อ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่น่ารัก
ครับ
จ้ะ เป็นคนที่ เอ่อ ความสามารถหลาย
ครับ
เขามีความสวรรค์ในตัว อืมจ้ะ
ครับ
อ่า หนูขอฝากน้องอุ๋งอิ๋งก็ให้อยู่เป็นขวัญใจของ อ่า เอ่อ ของประชาชนของ
โอ้ ข้อยข้อยรู้แล้วว่าตรงคือเจ้าจังว่าประมาณว่ามามื้อแรกจั่งใดแม่นบ่ให้เป็นตัวตัวคือซุมื้อนี้ก็ให้เป็นคือมื้อแรกโลด
จ้ะ ให้เป็นตัวของตัว แม่น
ให้เป็นตัวของตัวเอง
จ้ะ
ให้รักษามาตรฐานไว้รักษาความดีไว้เนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ ให้เป็นตัวของตัวเอง
ผม <chuckles> อื
ให้เป็นจั่งซี้ล่ะหนูเป็นเด็กน้อยของ
ม สุดยอด
จั่งซี้เป็นดวงใจของทุกทุกคนจ้ะ
เนาะ หลายคนอุ้มชูเนาะ
จ้ะ มีคนอุ้มชูไปไสก็มีแต่คน
อ่ะ ครับ
หุ้มคนต้อม
ยอดอีหลี
เนาะ จ้ะ
อ่ะจั่งใดก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้คิวเพื่อเพื่อที่ได้คิวเพิ่นนะครับ
แม่นได้คิวแล้วหนูสิไป อั่น
เออโอเคขอบคุณหลายๆเด้ออัน
จ้ะ
คุณจินแล้วก็น้อง
น้องพู่กันค่ะ
ผู้กันบ่แน่ครับวันข้างหน้าสิเป็นผู้กันเป็นบ่แบ่แน่คนเราบ่แน่บ่นอนนะครับมักหลายเพราะเพราะอันเรียกเรียกเรียกกันเรียกกันเจ้าหน้าเจ้าว่าจั่งใดนะตอนเพิ่นเรียกว่าจั่งใด
เออ <chuckles>
เนี่ย
ยายตองบ่อีหล่าเอิ้นยายตองแม่นบ่
เรียก
แม่นยายตอง
เอิ้นยายอันนี้น้า
ยายต๋องเด้อบ่เนี่ย ยายต๋องพร้อมดันเรานะบนเพิ่นนะ
บอกยายตองนะ
เนาะอ้าวบ่เนี่ยอ้าวขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออ่ะ
<laughs> จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่ครับพี่น้องโอ้ยนี่ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สุดยอด